แขกรับเชิญของเราในวันนี้เป็นสุภาพบุรุษมากสไตล์ที่เราได้เห็นการเติบโตในเส้นทางสายบันเทิงของเขามาโดยตลอด และในช่วงหลังนี้เรายังได้รู้จักเขามากขึ้นในฐานะ Friend of Longines ด้วย เรามาคุยกับคุณ Mario Maurer กันครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการครับผมคร
สวัสดีครับพี่เฮนัรี่ครับ
บ หลังจากที่เมื่อกี้เจอกันนอกกล้องไปแล้ว
ครับผม
แม่เราถ่ายรูปข้างนอกเสร็จทันก่อนฝนตกพอดีเลย
ครับพี่
มันฉิวเฉียดมากๆ
ใช่ครับแล้วนี่ก็ต้องลุ้นตอนเอารถกลับด้วยครับพี่
ทำไมอ่ะ
น้ำจะเข้าอะ
จริงป่ะ
ครับผม
อ่าเรื่องรถเดี๋ยวเราต้องเข้าเข้าเรื่องรถด้วยเดี๋ยวเราจะมีเรื่องรถกันแต่วันนี้ต้องบอกว่าพิธีกรเกรงครับ
ได้ครับ
<laughs> เพราะว่าปกติเนี่ยสัมภาษณ์เป็นลงบทความมากกว่า
ครับ
ไม่ค่อยได้แบบเจอกล้องเจอ
ไม่เคยเปิดตัวใช่ไหมฮะ
มอน้อยมากเลยเก็บเนื้อเก็บตัวฮะ
เอออ๋อครับ ครับพี่
ก็คือแบบเจอกล้องเจอไฟอย่างคุณน้องนี่พี่ตาย
ได้ครับพี่ฝืนนิดนึงครับพี่วันนี้
เรียบร้อยครับ ก็พยายามฮะพยายามครับผมขออนุญาตถอดแว่นครับเพราะว่า
ครับผม
หน้ากากใส่แล้วแว่นฝ้านิดนึงครับ
ได้ครับ
งั้นเราเข้าคำถามแรกกันเลยแล้วกันนะครับผม
ครับผม
คุณแม่ว่าครับ เริ่มใส่นาฬิกาครั้งแรกเมื่อไหร่จำได้ไหมครับ
น่าจะเป็นช่วงมัธยมฮะ
ฮะ
ครับก็เป็นนาฬิกาที่แบบใส่ไปเรียนอะไรเงี้ยครับเล่นสเก็ตบอร์ดเพราะว่าเป็นคนชอบเล่นสเก็ตบอร์ดแล้วก็
อืม จำได้อะฮะ
น่าจะช่วงมัธยมครับ
โอเคครับผม
เป็นนาฬิกาเรือนแรกๆในชีวิต
แล้วชื่อ Longines เนี่ยมันเข้าหูเราครั้งแรกเมื่อไหร่ครับ
อันนี้เริ่มโตแล้วฮะ
อ่ะ
ก็คือเริ่มเริ่ม
เริ่มโตคือกี่ขวบ
เริ่มโตนี่คือน่าจะประมาณแบบยี่สิบแล้วครับ
<laughs> เร็วนะโอเคครับ
ครับยี่สิบยี่สิบนิดๆแล้วครับเพราะว่าเริ่มชอบนาฬิกาก็รู้จักแบรนด์
ครับผม
Longines ครับ
อือหือ
ครับผม
แล้วตอนที่รู้จักครั้งแรกเนี่ยครับ จนมาถึงปีที่เริ่มร่วมกันกับ Longines ห่างกันกี่ปีนะครับตอนนั้น
โอ้โหหลายปีเหมือนกันครับเพราะว่าครั้งแรกๆที่รู้จัก
หลายปีเหมือนกันนะ
Longines คือซื้อหนังสือนาฬิกามา
อา
ครับซื้อซื้อหนังสือนาฬิกามาแล้วก็เอ่อศึกษาหลายๆแบรนด์ครับ
ฮะฮะ ครับ
แล้วก็มีหนึ่งในนั้นคือ Longines ที่ที่ผมประทับใจเพราะว่า เอ่อตัวที่ผมเห็นนี่น่าจะเป็นตัวที่ Longines จะมีตัวหนึ่งที่เขาจะเบี้ยวๆนิดนึง
จำได้อา
เขาจะคือการ
วางวางถ้าเกิดสมมุติข้อมือเราอยู่อย่างงี้
ใช่มันจะตรงใช่ไหมฮะ
เราจะมา ฮะจำได้ครับ
ซึ่งเป็นเรือนที่ผมชอบแล้วก็มันมันเป็นแบบว่าคลาสสิกของ Longines เลยแล้วก็เห็นเรือนเนี้ยในในหนังสือ
ครับผม ครับ
เป็นตัววินเทจจริงๆนะครับที่เพราะว่าเราชอบของวินเทจแล้วก็หนังสือนาฬิกาที่ซื้อก็เป็นหนังสือนาฬิกาวินเทจ
โอเคครับ อา
แล้วก็มี Longines ตัวนี้อยู่ในนั้นจำได้ว่าเป็นคนญี่ปุ่นใส่อยู่
ครับๆโอเค
แล้วก็เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญ Longines เลย คือจะเก็บเฉพาะ Longines อย่างเดียว
ครับ
ที่เป็น military
แล้วก็พวก Chronograph ต่างๆอา
ที่ chronograph ต่างๆที่เป็นนาฬิกาทหารมันมีตัวนี้อยู่ซึ่งมันไม่เหมือนแบรนด์อื่นเลย
ครับ ครับ
ที่โอรู้สึกว่าเฮ้ย เขาคิดได้ไงว่ามันต้อง วางให้เรือ
ตรงมุมนี้นะ
วางวางเรือนให้มันเบี้ยวแต่พอเราเราจับพวงมาลัยหรือเราขับเครื่องบินอยู่อะไรเงี้ย
อา ยุ ครับ ครับ
มันจะตรงเลยโดยที่เราไม่ต้องพลิกมือมาดูเป็นเรือนที่
ครับ
เริ่มแรกที่รู้จัก Longines เลย
ครับผม แล้วครั้งแรกที่มาร่วมงานกับ Longines เนี่ยครับ อยากสัมภาษณ์ความตื่นเต้นในวันนั้นฮะ
ครับ ตื่นเต้นมาก ๆ ครับ เพราะว่า Longines เนี่ยเป็นแบรนด์นาฬิกาที่มีมาเป็นร้อยปีเลย แล้วก็ผมเองก็รู้สึกเป็นเกียรติครับที่เราที่เขาเลือกเราเป็นเป็น friend ของ Longines นะครับ แล้วก็มีโอกาสหลังจากที่ได้เป็น friend ของ Longines ก็มีโอกาสได้ไปเปิดตัวยิ่งใหญ่มากครับ ก็ตื่นเต้น แล้วก็มีโอกาสได้ไปงาน Royal Ascot
ครับ
ครับกับทาง Longines
ปีที่ใส่หมวกสูงๆนะ
ใช่ครับใส่
จำได้
top hat
สวยมากครับครับ
ครับผมแล้วก็ประทับใจมากเพราะว่าในงานเนี่ยแบบมี Queen เสด็จด้วยนะครับ
อา ฮะ
แล้วก็มีการแข่งม้าซึ่งเราไม่เคยเห็นของจริง
ครับ
ครับผมก็รู้สึกประทับใจเพราะว่าไม่คิดว่าชีวิตนี้ไม่คงไม่มีโอกาสได้ไปงานแบบนั้นครับ แล้วเป็นงานที่แบบเป็น
ปีนั้น
legend มาก
ปีนั้นปีอะไรจำได้ไหมครับ
ๆเอ่อ
สาม สามปีแล้วเปล่าหรือสามประมาณสาม
ประมาณสามปีแล้ว
สามสี่ปีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วช่วงเวลา สามสี่ ปีที่ผ่านมาที่เป็น Friend of Longines เนี่ยครับรู้สึกว่าภาพของวงการนาฬิกาที่เราเห็นณวันนั้นเนี่ยกับวันเนี้ยเรามีมุมมองที่เปลี่ยนไปยังไงบ้างไหมครับ
ที่คาดไม่ถึงมาก ๆ เลยคือการที่เขาเอานาฬิการุ่นเก่าๆกลับมาทำอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ครับแล้วก็เป็นเหมือน reissue เป็นการทำออกมาใหม่ แล้วก็ทำให้คล้ายคลึงเดิมมากๆโดยการที่เอาเอาพวกเอ่อ
เข้าทางเลย โมเดล
เอาเขาเรียกว่าอะไรเป็นกลไกใหม่เข้าไปนะครับ movement ใหม่ๆที่ที่ที่ทาง
ครับ อ๋อครับ ครับ
Longines เขาเอา movement ใหม่ๆ ใส่เข้าไปเครื่องใหม่ ๆ ที่
ครับ
เอ่อ reliable ใช้ได้จริงอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่านาฬิกาเก่าๆ
ก็คือ
บางที power reserve มันจะไม่เยอะ
เราก็ แล้วเราก็กลัวน้ำอีก
กลัวน้ำด้วยใช่ไหมครับ
อา
เพราะว่าผมผมเป็นคนใส่นาฬิกาแล้วก็ใช้จริง ๆ พี่แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยก็จะใส่นาฬิกา
ครับ
ซึ่งบางคนก็จะบอกเฮ้ยเอานาฬิกาวินเทจเอานาฬิกาสวยๆอย่างงี้มาใส่ทำไม
กลัวจะนั่นเสียก่อนใช่ไหมครับ
ใช่แต่ผม ใช่ครับ แต่ผมผมดันไปเคยฟังช่วงที่ชอบนาฬิกาบ้านาฬิกามากๆ ชอบฟังสัมภาษณ์คนที่เขาเล่นนาฬิกาเขาก็บอกว่านาฬิกาที่ดีมันต้องใส่ได้ทุกอย่างในในทุกๆโอกาสของเรา
อืม ครับ
ผมก็เลยพยายามเอา Longines ผมใส่ในทุกโอกาสเลย
อืม
ทั้งขี่มอเตอร์ไซค์ขับรถเก่าจะไปเที่ยวไปเดินป่าไปอะไรผมก็ใส่ตลอด เพราะว่าผมเชื่อว่าถ้านาฬิกาที่ดีไม่ว่าจะไปไหนก็ไม่พังครับ แล้วก็เราก็ใส่ได้ประจำ
อืม ครับ
ครับ
เยี่ยมเลยครับผมแล้วอย่างงี้ถ้าเกิดว่าถามว่าในหนึ่ง quality ของ Longines อะครับที่เรารู้สึกว่าภูมิใจที่สุดเนี่ยที่เราได้มาร่วมงานด้วยณจุดนี้เนี่ยครับหรือที่เราเป็นเจ้าของที่เป็นของส่วนตัวเนี่ยครับภูมิใจในแง่มุมไหนของ
ครับ
Longines ที่สุดครับ
ภูมิใจที่สุดคือประวัติศาสตร์ของเขาครับเพราะว่าประวัติศาสตร์ของ
โอเคครับ
Longines เขามีมายาวนาน แล้วก็มีแต่เขาเรียกผู้บุกเบิก
อือฮึอือฮึ
ระดับโลกนะฮะ
อือฮึ
ที่ที่เขาสวมใส่ Longines มันกลายเป็นเหมือนประวัติศาสตร์ไปแล้ว แล้วก็พอเราอ่านมันก็ยิ่งยิ่งรู้สึกเออประทับใจและภูมิใจนี้ที่ที่เราอินยิ่งอินยิ่งรู้สึกว่าเอออยากใส่นาฬิกาตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อิน <chuckles> อิน ครับ
แล้วก็ ด้วยความที่ Longines ทำออกมาใหม่ๆ เรื่อยๆ ที่แบบว่าถูกใจเรามากๆ ช่วงหลังรู้สึกเหมือนคุยกันกับแบรนด์ตลอด <laughs> ว่าทำไมเขาออกมาถูกใจเราทุกอันเลย
มี มีการแบบว่ามีมีใบสั่งมีใบสั่ง
ไม่มีผมไม่เคยสั่งเขาแล้วครับแต่ว่าคือทางผู้ออกแบบแล้วก็ทางแบรนด์เขาทำออกมา
เอาไม่มี <laughs>
ซึ่งแบบมันถูกใจเราหลาย ๆ ตัวมาก ๆ ครับ แล้วก็ชอบความครีเอทีฟของแบรนด์ในเรื่องของรูปลักษณ์ด้วยแล้วก็movement
ผม
อย่างที่โอบอกครับ
ครับ นี่ก็มีเพื่อนเพื่อนผมก็บ่นหลายคนเลยครับ
ครับ
บ่นว่าโอ้โฮออกมาถูกใจกันรัวๆขนาดนี้
ซื้อไม่ไหว <laughs> ครับผม
ไม่ทันน่ะสิ แบบว่าบางคนนี่ก็จะเกิดอาการว่าซื้อได้เอาเข้าบ้านไม่ได้ <laughs> ต้องซ่อนครับ
ครับพี่ <laughs> ก็ต้องซ่อนฮะขอคือ นาฬิกาเป็นสิ่งที่ดี
ครับ
ไม่เหมือนรถนะฮะคือรถเนี่ยถ้าเราซื้อเยอะคนรู้แต่นาฬิกาซื้อเยอะคนไม่ค่อยรู้ครับผม
ครับ เอาเอาเอากล่องให้พ้นตาก็พอ <laughs>
ใช่ฮะเอากล่องพ้นตาใส่เซฟไม่มีใครรู้อะฮะเพราะเล็กครับผม
เออดีครับผมแอบถามครับในแต่ละวันครับที่เอ่อแต่งตัวออกนอกบ้านเนี่ยครับ
ครับ
เลือกนาฬิกา
อือฮึ
ให้เข้ากับเสื้อผ้าหรือเลือกเสื้อผ้าให้เข้ากับนาฬิกาหรือเลือกอะไรยังไงครับ
จริงๆแล้วผมเป็นคนที่ผมหยิบเสื้อผ้าก่อนแล้วผมค่อยหยิบนาฬิกา
ครับ โอเคครับ
เพราะว่าถ้าหยิบนาฬิกาก่อนคราวนี้
เดี๋ยวโดนบังคับ
เดี๋ยวโดนบังคับหรืออะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแล้วเดี๋ยวนี้คือผมมีหลายแบบมีทั้งสายหนังสายยาง
อืม อื ม
สายที่เป็น steel
ครับ
ก็เลยจะเลือกนาฬิกาทีหลังครับ
อือฮึ
ก็จะใส่ไว้ในกล่องก็แต่งตัวก่อนเราชอบอยากใส่อะไรก็ใส่ก่อนแล้วก็ค่อยไปดูนาฬิกาที่เข้ากับชุดเรา
อืม โอเคครับ
ครับ
เยี่ยมเลยครับผมสายโลหะกับสายหนังสายอะไรเยอะกว่ากันครับเพราะว่าอย่างวันเนี้ยที่เห็นพกมาให้ถ่ายรูปเนี่ยสายหนังล้วนๆเลย
ใช่ครับ
แต่ว่าสายโลหะก็ใส่บ้าง
ใส่บ้างครับ
อา
คือจริงๆแล้วต้องบอกว่าเริ่มต้นที่เล่นนาฬิกาครับ ชอบสายสาย steel ชอบสายเหล็กก่อน
โอเค โอเค
ครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยรู้สึกว่าเวลาเราขับรถเก่าหรืออะไรเงี้ย
อือฮึ
มันจะมีการแบบไปถูไปขูดไปถูไปขูดของอะไรเงี้ย
อะฮะ
ผมก็เลยคิดว่าพอผมเปลี่ยนมาเป็น ซึ่งมันก็คือเรือนเดียวกัน แต่ว่าผมแค่เปลี่ยนเปลี่ยนสายเฉยๆแต่ว่าถ้าในโอกาสที่ผมอยากใส่
เปลี่ยนสายอะฮะ
steel ผมก็แค่
ก็สลับกับ
สลับดึงสลักออกแล้วก็ใส่ใหม่ ผมก็ผมก็เป็นกลับมาเป็นสายเหล็กได้
เยี่ยมครับ ครับพูดถึงความชอบ
ครับ
Vintage
ครับพี่
คือเดี๋ยวนี้ยังสะสมของ Vintage เยอะเหมือนสมัยก่อนไหมครับเพราะเพราะเหมือนกับว่าเอ่อของอะไรที่แบบว่าเป็นความทรงจำเป็นของที่มันบอก
เยอะครับ ครับ
period นี่คือชอบหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ขอย้อนกลับไปนิดหนึ่งได้ไหมครับว่าความชอบเนี้ยมันเริ่มมาตั้งแต่อายุเท่าไรหรือว่ามันมีอะไรมาจุดประกายให้เราชอบอะไรที่มันอยู่ในประวัติศาสตร์อยู่ในอยู่ในแบบว่ายุคก่อนๆหน้านี้อะครับ
ผมว่าผมเหมือนโดนคำสาปครับ
อืม
ว่า
โดย
คือจะมองแต่ของเก่า ชอบของที่มีเรื่องมีราว
โอเค โอเคครับ
ชอบของที่มันมี story ครับ ผมเล่นรถเนี่ยคือจริงๆ inspiration มาจากคุณพ่อครับ
ครับ
ส่วนว่าผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนที่เป็นผู้ชายที่ชอบรถเก่าชอบมอเตอร์ไซค์เก่าก็จะได้ inspiration มาจากคุณพ่อ
อือฮึ
ซึ่งพ่อผมถ้าอยู่ทุกวันนี้ก็อายุเยอะมากแล้ว รถที่เขาเติบโตมาก็จะเป็นรถยุคที่ผมขับมาวันนี้
นี่เป็นยุคอะไรครับคันนี้หกศูนย์หกศูนย์ได้ไหมครับ
หกสิบครับหกสิบประมาณหกสิบครับ
ครับ
คันนี้ประมาณปี
ครับผม
หกหก หกเจ็ด ครับ
นี่นี่เป็นเป็นชื่อรุ่นอะไรนะครับคันนี้
Karmann Ghia ครับ เป็น Volkswagen Karmann Ghia พี่ครับ
ครับ
มันเป็นเอ่อ
ได้มา
รถโฟล์กที่สมัยก่อนเขาทำออกมาโฟล์กก็เราก็จะเห็นแต่เต่าใช่ไหมครับ
เป็นส่วนมากเออเป็นส่วนมาก
เป็นส่วนมากจะเป็น Beetle เป็นรถตู้ใช่ไหมครับเป็นคอมบี้แต่ว่าอย่างตัวนี้เป็น
ครับ ครับ
Karmann Ghia เปิดประทุน
ฮะ
คือครั้งแรกในชีวิตที่ได้ยินคำว่า Karmann Ghia ผมก็งงแล้วรถอะไรชื่อ Karmann Ghia แต่ว่าพ่อผมบอกว่ามันเป็นคนสองคนมาทำคนตีตัวถังเนี่ย
ครับ
ชื่อคามาน
โอเคครับ
เป็นคนเยอรมัน
ครับ
แล้วก็อีกคนหนึ่งชื่อเกียร์
ฮะ
เกียร์นี่เป็นคนอิตาลี
ฮะ
ครับสองคนเกียร์เป็นคนออกแบบคามานเป็นคนตีออกมาเป็น
ลงมือ
Karmann Ghia
เยี่ยมเลยครับ
ครับพี่ก็เลยแล้วเป็นรถที่คุณพ่อขับตอนหนุ่ม
ร รุ่นนี้หรือคันนี้
ๆรุ่นนี้ฮะใช่ครับคือพ่อจะขับที่ไม่เปิดประทุน
รุ่นนี้ รุ่นนี้อาโอเครุ่นอา โอเคครับ
แต่ว่าคันที่โอเอามาเป็นรุ่นเปิดประทุน
ครับ
แต่คือคำว่า Karmann Ghia เนี่ยอยู่ในหัวผมตั้งแต่เด็กเลย
อืม
ว่าถ้ามีเงินเนี่ยจะซื้อ Karmann Ghia
จะต้องไปตามหา
แต่ว่าตอนเด็กๆเนี่ยได้เงินมาก้อนหนึ่งไม่พอซื้อ Karmann Ghia ครับก็จะซื้อเต่าก่อน
โอเคครับ อะฮะ
เพราะว่าเรา ค่อยๆไต่ไปพี่ก็เลย
มัน
เล่นจากรุ่นรุ่นน้องก่อนค่อยๆมาถึงคันนี้
มันหายากด้วยไหมครับ?
เออมันหายากครับ
มันหายากด้วยใช่ไหมครับ?
ใช่ครับ แล้วก็พอได้มาก็รู้สึกภูมิใจว่าขับไปก็รู้สึกคิดถึงคุณพ่อแล้วก็รู้สึกว่าเออเออซ่อมเยอะ
ครับ อา
ครับครับ
โอเค
สนุกมากซ่อมเยอะ
โอเค
ซ่อมโอ้โหกระจุยเลย
กระจุยคือตั้งแต่
ครับ
เหมือนว่า หลังจากที่ได้มาครั้งแรกแล้ว
ครับ
ใช้ ๆ ไปก็ยังซ่อมกระจุยอยู่
คือเอาไปทำมาแล้วแต่ว่าช่างเขาก็ทำให้บางจุดให้เราให้เราตื่นเต้น
โอเคครับ ครับ
คือขับไปเอ๊ะเดี๋ยวก็ดับเอ๊ะเดี๋ยวไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตื่นเต้นไปนิดหนึ่ง <chuckles>
ตื่นเต้นมากครับพี่
เออ <chuckles>
แต่ก็คือมันก็ทำให้เราเรียนรู้ครับค่อยๆเรียนรู้ไปอย่างคันนี้แรกๆเอามาเนี่ยก็คือเอ่อคันเร่งนะเหยียบแข็งมาก
ครับ
ทุกวันนี้ก็แก้จนมันมันนุ่มมาก
โอเค
อะไรอย่างเงี้ยก็เราก็จะค่อยๆภูมิใจอะไรเล็กๆน้อยๆที่คนไม่เห็นนะครับ
ครับ
ครับแบบเออเกียร์มัน smooth แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เออรอบเครื่องมันดีขึ้นแล้วตอนนี้เอ้ยแอร์เย็นขึ้นมาแล้ว
อืมอือ ๆ ๆ ๆ อืม โอเคเลย <chuckles>
อะไรอย่างเงี้ยครับพี่ ครับ
อยู่ อยู่กับเรามากี่ปีแล้วครับคันนี้?
น่าจะเกือบสิบปีแล้วครับ
โอเคครับ
ครับ
นานอยู่นะ
ประมาณประมาณอย่างน้อยแปดปีเก้าปีแล้วครับ
วันนี้ต้องขอบคุณมากครับ อุตส่าห์ขับมาถ่ายรูปกับเรา
ใช่ครับ
รถเนี่ยมันก็คงเหมือนนาฬิกาเนาะมันบ่งบอกบ่งบอกความชอบของเรา
โอ้โหเหมือนครับ ความเป็นตัวเราด้วยครับเพราะว่าผมว่าคนที่เลือกนาฬิกาอย่างอย่างเราเลือกผมเลือก
เป็นตัวเรานะครับ
Longines อย่างเงี้ยเพราะว่ามันมันบ่งบอกความเป็นตัวตนของเราด้วย
ครับ ครับ
เพราะว่าเราขับรถเก่าจะให้เราใส่นาฬิกาที่มันดีดโดดออกไปจากยุคเราก็รู้สึก
มันก็ยังไงๆใช่ไหม
มันไม่อินมันไม่มันไม่เข้ากัน
เรือนที่ใส่บ่อยที่สุดของ Longines ทุกวันนี้ เอาของส่วนตัวนะ เพราะว่า
ครับ
ผมเข้าใจว่าบางอันก็จะเป็นเวลาเราไปอิเวนต์ก็จะเป็นของ
อือฮึ
ของแบรนด์ใช่ไหมครับ แต่ของที่เราเป็นของส่วนตัวของเราเองเนี่ยครับ
ครับ
Longines เรือนที่ใส่บ่อยที่สุดคือเรือนไหนครับ?
Aviation Big Eye ครับ
ก็คือที่ใส่อยู่ตอนนี้เลย
ใช่ครับ
อา
คือตัวนี้เป็นตัวแรกๆที่ผมผมได้มาแล้วผมก็รู้สึกชอบมากเพราะว่าเอ่อ
ครับ
มันมีความเป็น military อยู่ครับ
อืม มันได้ feel แบบว่ามันยุคประมาณแบบ thirty forty อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ครับสามสิบสี่สิบ แล้วมันรูปแบบเนี่ย ถ้าใครได้เห็นเคยกด search ดูนะครับว่า Aviation Big Eye เป็นยังไงในสมัยก่อนคือเหมือนเดะ
ครับ ถอด
ถอดแบบมาเลยใช่
ถอดมาอย่างนั้นเลยอ่า
ซึ่งซึ่งผมกลายเป็นคนที่ชอบนาฬิกาแบบนี้ เพราะว่า
ครับ
เราได้กลิ่นอายของความเป็นวินเทจมากๆ
ครับ
แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แต่ว่าแบบเครื่องยนต์กลไกมันใหม่
อือหือ
ครับ
อย่างเงี้ยก็เราก็ต้องมีเรื่องโดนทุกปีอ่ะ
เออครับ <laughs> ใช่ครับพี่
<laughs> เพราะว่าเขาเขาเล่นออกมาแต่ละปีหน้าตาแบบว่าอืม ไม่ทันจะดูเครื่องก็จะซื้ออยู่แล้ว
ใช่ อีกอันนึงที่ชอบมากนอกจาก Big Eye ก็คือตัว
<laughs> ครับ
Tuxedo
ทักซิโดตัวสองเข็มครึ่งหรือตัวโคโนฮะ
เออของผมเป็นตัวสองเข็มครึ่ง
โอเคฮะ
ครับ คือหน้าสองสี
สองสีอ่าฮะ
ใช่ ถ้าตัว chrono จะแบบจะมีเลขละเอียดสเกลเยอะๆเลย
ครับ ใช่ครับ
เอ่อโอ้ชอบตัวเนี้ยเพราะว่าชอบชอบสองเข็มครึ่งเพราะว่ามันบางมาก
เพราะว่าอ่า
ใช่ ผมกลายเป็นคนที่ชอบ นาฬิกาหนาบางคนไม่ชอบเลย แต่ผมมาชอบ และที่ชอบมากไปอีกก็คือตัวบาง
ครับ ครับ
ครับ เพราะว่าเวลาใส่นาฬิกาบางๆ โอ้รู้สึกว่า มัน มัน slick มัน
แต่งแต่งตัวไหม
มันแต่งตัวแล้วก็โอ้รู้สึก
มันแต่งตัวนะ
เวลาใส่นาฬิกาบางแทบไม่เคยขูดอะไรเลย
โอเค
เวลาเพราะว่าผมเป็นคนค่อนข้างซุ่มซ่ามแล้วก็ไม่ได้ระวังฮะ
โอเค
แล้วก็เวลามันเวลามันฟาดหรือว่าอะไรเงี้ย
<laughs> มันก็
มันก็จะไม่ค่อยโดนเพราะมันบาง
แรงอยู่ โอเคครับโอเคครับ
ครับแล้วมันติดอยู่กับเนื้อเรา
อย่างเรือนนี้สี่สิบเอ็ดมิลถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่ว่าเรือนที่เมื่อกี้ว่าเอ่อทักซิโดที่ว่าบางกว่านี้น่าจะสามสิบแปด
ครับ ใช่ครับ สามแปด ใช่
something สามสิบแปดสามสิบห้าอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้เงี้ยฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็ชอบ มันก็มีตัวเก่าด้วยแบบนั้นจริงๆใช่ครับ
ครับ ครับ
แล้วก็พอได้ใส่กับสูทใส่กับเชิ้ตอะไรก็แล้วแต่มันมันเข้ากับทุกชุด
ผมว่าเขาคิดชื่อรุ่นมาก็ ก็ขายได้อยู่เออคือแบบเออก็บอกกันอย่างนี้เลย
ทักซิโด ครับผม ใช่ครับ
ก็ง่ายดีฮะ
จริงๆผมเองก็ชอบตัว chronograph นะครับ แต่ว่าความบางของสองเรือนเนี่ยตัวตัวนั้นจะบางกว่า
โอเค โอเค
ก็เลยก็เลยได้ตัวบางที่สุดมา
อ่าโอเคเข้าใจครับ
ครับจริงๆชอบทั้งหมดฮะ ครับพี่
<laughs> นี่ตัวถ้าถ้าเป็นทักซิโดอ่ะผมมาชอบโคโน
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นโคโนที่ยุคไล่ๆกันเนี่ยมันมีโคโนก่อนหน้านี้ตัวหนึ่งอะครับผมเคยเห็นคุณไมโอถ่าย present ตัวนั้นด้วยที่เป็น Heritage Chronograph หนึ่งเก้าสี่หกอะครับ
ครับ
ที่มันเป็นสองวงเหมือนกันอะแล้วหน้าเอียงๆ
อ่า ครับ
อ่าแล้วเลขเอียงๆอะ
ครับ
อ๋อตอนนั้นคือแบบว่าปิ๊งมาก
อันนั้นก็ชอบมากเหมือนกัน
ดูแล้วแบบ
ใช่ครับ
มันมันต้องเสียตังค์
เสียตังค์ครับพี่
มันต้องเสียตังค์
ครับ
แล้วแบบว่าผมจำได้ว่าตอนนั้นผมได้เรือนโชว์มาถ่ายเพื่อทำบทความ
ครับ
เสร็จแล้วเอ่อ Longines อะที่ที่เมืองนอกอะเขามาเห็นแล้วเขาก็บอกเฮ้ยรูปนี้สวยขอไปใช้ Instagram เราเอาปลื้มปลื้ม
อ๋อเอารูปของพี่ไปลงใช่ไหมครับ
เขามา เราก็ยินดีครับเอาไปเลยครับ
อืมครับ
ชอบชอบแบบว่าก็คิดว่าเนี่ยเดี๋ยวสักวันหนึ่งไม่ว่ายังไงอาจจะต้องกลับมาซื้อตัวนั้นอีกทีหนึ่ง
อ๋อครับ
เอาให้มันหายคาใจ
อ่า เพราะว่าคาใจอยู่ใช่ไหมครับพี่
เดี๋ยวไม่ให้มันคาใจคาใจคาสองสามปีแล้วไม่
ต้องรีบซื้อนะพี่เดี๋ยวหมดนะ
เฮ้ย ตังตังตัง
อ๋อตังตังก็หมดด้วยอ๋อ
หยอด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 กระปุกก่อนหยอดกระปุกก่อนหยอดกระปุกก่อน
ครับพี่
พูดถึงซื้อเอ่อของใหม่ของเก่าของอะไรก็ตาม Longines ที่ออกใหม่ปีนี้ครับ
ครับ
ที่ชอบสุดคือรุ่นอะไรครับ
ที่พี่ใส่อยู่ครับ
อายาอันนี้ไม่ใช่ของส่วนตัว
ครับ ฮะ
อันนี้ขอยืมเข้ามา
อ๋อเหรอครับพี่
เออขอยืมเข้ามาฮะ
อ๋อฮะ
ถ้าถ้าของส่วนตัวเดี๋ยวไปซื้ออันนั้นไอ้หนึ่งเก้าสี่หกเออครับ
อ๋อครับ อันที่พี่ใส่อยู่โอชอบมากพี่
ขออนุญาตปลดข้อมือให้เลยได้ไหมครับ
ได้เลยฮะ
อนุญาตครับ
ขอตัวใหม่
ขอ
ครับ
ขอยืมเรื่องครับขอบคุณครับ
เนี่ยฮะ ครับเวลาก็ชอบมากเพราะว่าสังเกตว่าเหมือนเดิมเลย
เดี๋ยวนะ
แต่ที่
อันนี้นี่นี่ steel ใช่ไหม
นี่ steel ฮะ
อันนั้นไทเทเนียมหรือเปล่าเอ่ยน่าจะน่าจะน่าจะใช่ใช่ไหมฮะเรานี้หน้าหน้าดำอันนั้นหน้าน้ำเงินดำอ่า
ไทเทเนียมฮะ หน้าน้ำเงินแต่ที่ผมชอบก็คือเรื่องของเอ่ออย่างตัวนี้น่าจะเป็น Super Luminova แล้วเนอะพี่
พายพายน้ำใช่ไหมที่ว่าเป็นสีสีเหลืองใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ สีเหลือง ใช่แล้วก็ชอบมากเพราะว่ามันมันทำให้มีอารมณ์วินเทจมากๆแล้วก็
วินเทจ สายด้วยอะไรด้วย
ด้วยความเนียนด้วยครับคือ
ฮะ
คือมันมันเหลืองก็จริงคือสมัยก่อนเนี่ยคือตัวพายน้ำเนี่ยถ้าเหลืองขนาดนี้เนี่ยมันจะไม่มันจะไม่ลูมแล้วพี่มันจะไม่ลูมอีกแล้วมันจะไม่ไม่เรืองแสงแล้ว
ไม่ไม่สว่างแล้วอ่าอ่าฮะ ครับ
แต่อันนี้เนี่ยคือเราแต่คนเล่นนาฬิกาจริงๆอะพี่ชอบที่มันเหลือง
ชอบลุก
ชอบลุคที่เหลืองแต่
เออ กี่โมงช่างมัน
ใช่ครับแต่คือตอนเนี้ย
<laughs> ได้ลุกด้วย
คือ ได้ลุคด้วยและได้ฟังก์ชันด้วยได้ใช้จริงแล้วก็ผมก็รู้สึกว่าการที่
ด้วยอ่าครับ
Longines เขาทำมันหน้าน้ำเงินเนี่ยมันมันมันเด้งออกมาเลยอะมันทำให้นาฬิกาตัวนี้ดู
ครับ เฟียวฟ้าวฟ้าวฟ้าว
ดูเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วเลยนะฮะ
<laughs> เกี่ยวเลยโอเคครับ
ครับ แล้วก็คือมันชอบอะครับคือผมผมชอบแบบนี้อยู่แล้วชอบนาฬิกาที่เป็น
ฮะ
chronograph อยู่แล้วในจับเวลา
ครับ ฮะ
ด้วยความที่อย่างอันเก่าเนี่ยคือ lume ยังจะเป็นความเขียวๆเหมือนเหมือนออกใหม่ตอนเราซื้อใช่ไหมฮะ
อือฮึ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 
แต่อันนี้คือเหมือนแบบผ่านการใช้งานแล้วแต่มีความ
โอเคพันแบบเวลาสักยี่สิบปีอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ครับซึ่งซึ่งมันก็โดนใจมากๆครับ
ฮะ อย่างนี้ถ้าเกิดสมมติว่าในอนาคตอันใกล้มีสองเรือนอยู่ด้วยกันในบ้าน
ครับ
แล้วจะเลือกใส่ยังไงครับสมมติว่าพูด
เออ
ในอันนี้คือแบบว่าเอ่อในแง่ในแง่ไลฟ์สไตล์อ่าแบบว่าเผื่อเป็นไอเดียให้เอ่อคนแต่งตัวอะไรเงี้ยฮะ
ครับ ผมก็ถ้าผมเอารถที่เก่าๆหน่อย
อือฮึ
ก็จะเอาอันนี้ออก
เอาพายน้ำไป match เอาสายไป
ใช่
match อ่าฮะ
ใช่ครับแต่ถ้าวันไหนที่ขับรถรุ่นใหม่หน่อยก็จะใส่ตัวนี้
ฮะ เป็นคำตอบที่ดีมากครับ
ครับ
<laughs> คืนครับผม
ครับผม
ขอบคุณคร
คัรับ
บ เยี่ยมเลยครับเราเรานี่คือทำเวลากันดีมากจนเราชวนถึงคำถามสุดท้ายแล้วด้วยครับสุดท้ายครับอยากเห็น Longines ผลิตนาฬิกาที่มีฟังก์ชันอะไรหรือสีอะไรต่อไปในปีหน้าครับ
ถ้าในส่วนตัวของผมนะครับผมเอ่อผมประทับใจกับที่ Longines เขาทำออกมาล่าสุดนี้มากๆ
อือฮึ
แต่ก็ ถ้าจะให้ขอถ้าอยากจะให้เอาความคิดส่วนตัวเลยอยากได้สีที่ปี๊ดปี๊ดเลย
อยากได้สีเป็นปี๊ดเลย เราเคยเห็นจาก Longines ไหมนึกออกไหมไม่ไม่เห็นอยู่พักนึงแล้วนะ
ปี๊ดปี๊ดเลย จะไม่ค่อยจะไม่ค่อยเห็นใช่ครับก็เลย
ไม่ค่อยนะ แต่นี่ก็เริ่มนี่ก็เริ่มปี๊ดนะ
นี่ก็เริ่มปี๊ดแล้ว
นี่ก็เริ่มปี๊ดนะอ่ะ
แต่ปี๊ดได้อีก
ปี๊ดได้อีก
ในความรู้สึกผมคือผมว่าอันเนี้ยคือผมซื้อแล้ว
อ่ะสีอะไรฮะ โอเคฮะ
แต่ว่าถ้าจะซื้ออีกก็ต้องปี๊ดกว่านี้อีก
ต้องปี๊ดกว่านี้อีกนะฮะ
ปี๊ดปี๊ดหมายถึงแบบว่าเอ่อดายใช่ป่ะพี่หน้า
ครับ ครับ
อยากให้หน้าเอ่อแบบแดงไปเลย
อืม
แดงไปเลยหรือว่าแบบเหลืองไปเลย
อืม อืม
ครับแต่ก็ ยังเป็นรูปแบบเดิม
ใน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 ฟังก์ชันอะไรครับ chronograph หรืออะไรก็ได้ได้หมดเลย
ผมขอเป็นทั้งได้หมดเลยฮะแต่ว่าขอขออยากได้แบบหน้าสีแบบแรงๆอะเพราะว่าผมรู้สึกว่าการที่เราใส่หน้าที่มันสีสันอะมันทำให้มันไม่จำเจ
อืม ครับ
แล้วก็แบบได้อะไรที่แปลกใหม่แต่
อืม
ขอให้เป็นรูปแบบนี้เหมือนเดิม
เข้าใจเขาขอขอรูปแบบแบบว่าวินเทจ
ครับ วินเทจแต่ขอแค่ขอหน้าสีแรง
อ่า สงสัยต้องกลับไปหาใน museum ของ Longines ครับ ว่ายุค seventy เขาเคยมีอะไรแบบ funky funky หรือเปล่า
ๆครับผม
นะฮะ ซึ่งน่าจะตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีครับ
ใช่ครับแต่จริงๆหน้าอย่างนี้ก็ไม่เคยมีมาก่อนเนาะพี่รักสีอย่างเงี้ยไม่เคยมีใช่
หืม ไม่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 เคยเห็นสีเนี้ย ไม่เคยเห็นสีเนี้ย ไม่เคยเห็นคอม combo นี้ คือถือว่าถือว่าสำหรับเอ่อ
ครับ
Longines อย่างปีเนี้ยอ่ะเราเห็นนอกจากตัวนี้นะ เราเห็นตัว diver diver ที่เป็นน้ำเงิน
ครับ
gradient แล้วก็เป็นน้ำตาล gradient
ใช่ครับ
อ่านั่นก็นั่นก็ถือว่า
ที่ผมใส่ถ่ายวันนี้เลย
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ก็จะเป็นหน้าหน้าสีน้ำตาล
น้ำตาลใช่ไหมฮะ
แล้วก็ match กับสายหนัง
สายอ่าฮะ
ที่เป็นน้ำตาลด้วย
ถ้าเป็นถ้าเป็นหน้าน้ำเงินเนี่ยจะเป็นสายอีกแบบหนึ่งละผมจำไม่ได้ว่ามันด้วยด้วยด้วยชื่อมันเรียกว่าสายแต่มันเหมือนจะไม่ใช่สายหนัง
อ่าเพราะว่าจริงๆผมก็มีนะพี่ตัวนั้นพี่เราผมผมมี
อ่า แต่มีเป็นตัวสีดำป่ะฮะ
ผมมีเป็นตัวสีดำ
อ่า
ซึ่งเป็นนาฬิกาที่ ผมตามหามากตอนที่แบบ ตอนเริ่มเล่นนาฬิกาใหม่ๆคือหาตัวนี้มากๆเพราะว่าสายเขาเป็นเหล็ก
ฮะ อ่า
สายเขาจะเป็นคล้ายๆเรียกว่าสาย shark มันมันจะเหมือน
ครับ เป็นเป็นแพรๆใช่ไหมอ่า
มันจะคล้ายๆเสื้อที่แบบไปกันกันฉลามกัดอะพี่
ครับ ครับ
อ่าสายจะเป็นเหล็กถักหมดเลย
เป็นเป็นเมชลงมาไงฮะ
แล้วก็ ใช่ครับซึ่งแบบมันแบบผมรู้สึกว่าแบบโอ้โหมันพิเศษมันดูแบบมันสวยมากอะไรเงี้ยแล้วก็ที่
ฮะ
พิเศษไปกว่านั้นคือตัวหน้าของเขาคือไอ้ bezel ของเขาเนี่ยแทนที่จะอยู่ข้างนอกของเขาอยู่ข้างในแล้วก็จะมีตัวปรับให้เพราะว่าเราดำน้ำอยู่มันก็คงจะปรับแล้วอันนี้ปรับอยู่ข้างในเลยซึ่ง
ครับ แล้วก็หมุนเอา ฮะ ครับเป็น safety ของเขา
เป็น safety ของเขาซึ่งผมรู้สึกแบบเออมัน
อ่า เก๋เนาะ
มันเก๋มันไม่มีแบรนด์ไหนที่อยู่ดีๆหน้าจะหมุนได้อยู่ข้างในด้วย
ครับ ครับ
ครับ
ผมว่าถ้าถ้าไปให้คุณมาริโอไป ขุดขุดใน museum ของ Longines เนี่ยสงสัยจะได้อีกหลายรุ่น
เออผม
เดี๋ยวต้องต้องไปจิ้มออกมา
ใช่ครับพี่
ต้องไปจิ้มออกมาว่าเฮ้ย you ผลิตอันนี้ดีกว่า
จริงๆผมดูในหนังสือมีอีก
มีเพียบใช่ไหม
ในแบรนด์ Longines ยังมีตัวที่แบบสวยๆแล้วก็อยู่เป็นเป็นวินเทจของเขาเยอะมากครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าภายในห้าปีข้างหน้าจะเห็นอีกกี่รุ่น
ครับผม
<laughs> น่าจะเยอะอยู่ครับผม
ครับรอดูฮะ
รอดูนะฮะโอเคครับแล้วก็ยังไงวันนี้ผมก็ต้องเอ่อขอขอบคุณครับที่อุตส่าห์จัดคิว
ครับ
ให้เราได้มานั่งสัมภาษณ์กันอย่างสบายๆนะครับ
ยินดีมากๆครับ
ปกติได้เจอตามอีเวนต์นาฬิกาก็ไม่ได้พูดจาอะไรกันมากนะครับ เพราะว่ามีแต่คนรุมล้อมมากมาย แต่พอได้มาคุยกันยาวๆแบบนี้เนี่ยยิ่งมั่นใจเลยครับว่า Longines จะต้องเป็นนาฬิกาที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่หัวใจวินเทจได้เป็นอย่างดีนะครับผมถ้าอย่างนั้นวันนี้ผมและคุณมาริโอก็ขอลาคุณผู้ชมไปเลยแล้วกันนะครับผมครับ สวัสดีครับ